บัวศรี ทำไมคุณมาคุณไม่บอกผม
คุณมาได้ยังไงคะนี่
ก็ผมอ่านจดหมายที่โต๊ะคุณนะ
คือว่าฉันมีเหตุผลส่วนตัวที่จะต้องกลับมา
เรื่องอะไร
ฉันต้องกลับมาช่วยชาวบ้านเสียเมฆกำลังคุกคามชาวบ้านฉันไม่อยากให้แผ่นดินบ้านเกิดของฉันต้องโดน ตกไปอยู่ในมือคนชั่ว
งั้นผมจะช่วยคุณเอง
โอ้ยเราอย่าไฟอย่าไฟไม่เคยไฟ
อ้าวคุณชมัยพรสวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญข้างในครับบ้านหลังนี้แหละ
เดินดีๆเดินดีๆบอกว่าอย่าไฟอย่าไฟยังอย่าไฟ
นี่ครับคุณบัวศรี
สวัสดีค่ะ
นี่คุณชมัยพรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะ
ค่ะเป็นลูกน้องค่ะนายค่ะลูกน้อง
ค่ะ ทีมงานของเรานะคะ
ค่ะใช่ ช่วยได้ช่วยได้
อย่าพึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ คือเราจะมาช่วยคุณนะคะทำ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
คดีความ
เดี๋ยวจะช่วยหมดเลยช่วยทุกอย่าง
<coughs>
ค่ะ
เราจะมาช่วย
ค่ะ
คุณบัวศรีนะคะ แล้วก็ชาวบ้านทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะโอ้ย
ในการเอาที่ดินกลับคืนมาให้หมู่บ้านเราให้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แล้วก็จะมีทีมงานด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้หมวดจันค่ะแล้วก็อันนี้หมวด
หมวดจันค่ะหมวดจัน
นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะทีมงานของเรา
สวัสดีค่ะ
ค่ะจันค่ะจัน
ค่ะ ค่ะจันกับไร
ไม่ต้องกลัวนะคะ
จันไร
คดีนี้แหละ
อย่าเรียกต่อกันอย่าเรียกต่อกัน
อ๋อค่ะ
คดีนี้แหละจิ๊บจอยมากเลยค่ะเราถึงว่าได้ที่ดินกลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะจริงๆเลยนะคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เสียเสียนี่หมายสารส่งมาหาเสียครับ
เฮ้ย
หมายสาร หมายสารเรื่องอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หมายสารเสียเปิดดูเสีย
สารเหรอ
นี่มันเรื่องโกงกินชาวบ้านนี่เสีย
นี่มัน ไม่นะ
มันมีหมายสารอย่างนี้ได้ยังไงไม่จริงนะไม่จริงมันเป็นของปลอมของปลอม บ้านหลังนี้แหละที่ฉันจะให้คุณสองคนเข้าไปจับเสียเมฆแล้วก็เจ๊ลำดวน คุณสองคนเข้าไปปฏิบัติงานได้เลยค่ะ
ปลอมแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
เสียจ้า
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 คุณมีธุระอะไรกับผมเหรอ
ใช่มีธุระอะไรกับสามีฉันหรือ อ่ะคุณจานคุณไรคะ ปฏิบัติหน้าที่เลยค่ะ หรือว่าตำรวจหนี
ตำรวจไปเลย
ไปเลย
ไม่รู้นะ
นี่มาจับฉันข้อหาอะไรยะ หยุด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คำพูดของคุณจะเป็นคำให้การในชั้นศาล คุณสามารถที่จะจ้างทนายความหรืออะไรมาก็ได้ ถ้าคุณไม่มีเงินจ้าง ฉันจ้างให้ก็ได้ จ้างเข้าไปตัวเอง หยุดหุบปากเธอ จับตัวไปเลยค่ะ คุณจันไร
ปล่อยปล่อยไว้
ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ คุณชมัยพรถ้าไม่ได้คุณที่ดินของหมู่บ้านหนองหอยคังของเราคงไม่ได้กลับคืนมา ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ
อันนี้พวกเธอสองคนช่วยถือสิ ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่ของผู้รักษาความยุติธรรมอย่างเราอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณอยู่ดีนะคะ
เอาไหนๆก็จะกลับแล้วพวกเธอสองคนก็จะแต่งงานกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆก็แล้วกันนะ
อยู่ไหนล่ะคะ
ช่วยกันประคับประคองความรักไปเรื่อยๆนะ มีอุปสรรคอะไรก็
ว่า
ประคับประคองกันไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณครับ
นี่ดูแลคุณบัวศรีด้วยนะ
ครับครับ
ใจไหม บัวศรีคะ
ค่ะ
ฝากดูแลสุกลวัฒน์เพื่อนของทนายความคนนี้ด้วย
ค่ะ จะดูแลตลอดชีวิตเลยค่ะ
ครับไปงานไปส่งกันเถอะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปไปไป
คุณบัวศรีครับ ในเมื่อคุณชมัยพรพูดถึงเรื่องแต่งงานแล้ว แต่งงานกับผมนะครับ
Marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน
แม่เนื้อทองตาจ้องเบิ่งมองหนุ่มน้อยทำสายตาลอยเหมือนพอหนุ่มน้อยก็คอยมองสาวเฝ้าแต่มองตาลายเดียวใจก็วายตายเปล่า ก็หักเขาคนวัยหนุ่มสาวแก่ชรา
กล้องพร้อมแล้ว
นางเอกดำ
แบงค์โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ฉันเป็นคนดูแลนักแสดงหนึ่ง
ยังเอาแป้งแป้ง แสดงดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ปัดกระเป๋าด้วย
แป้งกับผมใหญ่เนอะ ผมชื่อสกลวัฒน์ครับ
คุณมิตี้ครับ
3 2 1 action
ยูพี่จ้า เอาละ
ต้องยิ้มไหมเอาไง ยูพีจ้า
สิไปกรุงเทพบอกแต่ว่าแม่สิไปขายตัวให้เตี้ย
งั้นคุณบอก
ชายคุณทำลูกสาวผมท้อง
ทำไมคุณ
ลูกชายผมแย่มาก
หมู่บ้าน
มันเป็นไปไม่ได้ ลูกของมันเป็นง่อย ผมเข้าไปหลัง
มีธุระอะไรก็ว่า
ไม่ได้เอา
ใช่ มีธุระอะไรก็รีบพูดมาสิ
ไม่ได้เอามาไง